สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็จะพามาชมการซ้อมลิเกนะครับ ที่วัดท่าการร้องนะครับ วันนี้จะแสดงเรื่องใหม่ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ก็แอบถ่ายน้องๆกำลังซ้อมกันอยู่นะตอนนี้ลมก็เริ่มแรงแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ก็ทีมงานคอนวอยก็กำลังช่วยกันทำอะไรครับเนี่ย
ขายรองเท้า
จะถ่ายภาพแหมคอนเทนต์จริงๆเลย อันนี้ก็ช่องอะไรนะครอบครัวไอเฟล ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเนี่ยครับ ดูนะครับบรรยากาศนะครับไม่กล้าออกไปถ่ายข้างนอกครับอายเขินนะเอาแค่ข้างในพอ
เออด้วย
นั่นนะครับพาบิ๊กนะครับ มาครับไม่ซ้อมเลย ไม่ซ้อมเหรอครับ คุณไม่ซ้อมเหรอครับ
ครับ เราซ้อมฉากใหญ่ๆกันอยู่ กูเนี่ยมาจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนหมดแล้วมึงเนี่ยเพิ่งมาเนี่ย
โอ้โห มึงดูเวลาดิเนี่ยจะหกโมงแล้วจะได้เวลาแต่งหน้าแล้ว
มีนาฬิกาซะเปล่าไอสัตว์ไม่รู้เวล่ำเวลา
อ้าวไอ้เฮียนาฬิกากูตาย
แล้วใส่ทำส้นตีนอะไรนาฬิกาตายอ่ะ
เออด้วย
เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนถ่านก่อนดิครับ
สวัสดีครับ
เอา
ไม่หล่อจังวะ
นี่ไปย้อมผมมาใช่ไหม
ยังไม่ได้ย้อม ย้อมทำไมล่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้